วัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะยายนะสิพามา
โอ้ยอียาย
สิ
ลาเหรอวะสิยาย ลาพาเบิ่ง
สิตำเสื้อผ้า
ผ้าตัดเสื้อโอ้ยเนาะ ผ้าตัดเสื้อมีมันเสื้อผ้า
เออ
โอ้ย
ยายก็สวัสดีจ้า
เห็นอยู่บ่เบิ่งกันนะ
เห็นอยู่
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคน
มื้อนี้นะตากล้องมีได้ไปโรงเรียนเด้อจ้า
ตากล้องเป็นหวัด ตากล้องเป็นหวัดเลยให้มา เป็นตากล้องให้ยาย นั่งดีๆ ย่ำไปงมของเจ้าของวางซะก่อน มันสิรุดเหตุแต่ได้ไหม
มื้อนี้นะตากล้องขี้คร้านไปโรงเรียน
เอามองต่ำยายต่ำอย่างเงี้ยอย่าเอาทุกทีเลยโอ๊ย
ตากล้องได้ถ่ายไลฟ์สดนำพร้อมเด้อ
เห็นมองนี่วะนี่ เอามองนี่มีแม่นว่า มาเอาหน้าคนกระดอได้หรอ
งามบ่ยะยายน่ะเฮ็ด ยายเป็นผู้เฮ็ดเก่งเด้อเด้ นี่
ผ้าตัดเสื้อเด้อพี่น้อง ผ้าตัดเสื้อผู้ไทย ทอด้วยมือ
สาวผู้ไทย
สาวผู้ไทยเด้อใจสมบ่
สาวผู้ไทยมาฮอดแล้ว สาวผู้ไทยมาฮอดแล้ว จังหวัดที่เราพ่อเอือ
อย่าว่างถิ่มหรอกห่อเกลือซั่นดอก <laughs> เดือน 3 ออกใหม่ ออกใหม่ 3 ค่ำบ่
โอ้ย
ได้มา
พ่อแม่พี่น้อง เฮือนพ่อแม่พี่น้องเงียบบ่จ้า เฮือนละเงียบปะคักนึง บ่มีเพื่อเว้า มีแต่ละ มีแต่ตากล้องกับยายนี่
แต่ตากล้องกับยายแล้วว่าเขาไปตลาดด้วยแล้วเนาะ เว้าไป เว้าไปแล้วว่า เว้าไปแล้วว่า
ว่าหยัง
มีเว้า แก้วก็มี มิดแก้วก็ได้ มีเว้าได้มื้อนี้นี่ แก้วคือมีเว้าวะ
เนาะ มีเว้าฮอดคนเลยเนาะ
เก้าแก้วมันสิน้องน้องไปโรงเรียน
ละเสื้อตากล้องนี่ดิ มีแต่ไก่ขันบ่มีผู้เลอเว้าเลย
อุ้ย เสียงรถแก่ดินเพิ่ม
เป็นตาย้านบ่จ้า
จากกล้องเป็นหวัด ไปหาหมอเมื่อวานนี้
เสียงแล้วมันก็เลยเริ่มเศร้าเหียบ
ติดโควิดแล้วบ่ตากล้อง
<coughs> เสียไอเสิร์ฟพ่อแม่พี่น้องเด้นี่
ไอเซอร์ติดโควิดนำตากล้องนะ มาไอเซอร์นั่นเลยเนาะ
พ่อแม่พี่น้องสิได้ติดน้ำลายเด้ดิ
ลาเป็นโควิด
ล่าไอเสิร์ฟว่างงานเนี่ย
ลาเป็นโควิดให้ละเรียนมีวิทย์
เมื่ออื่นแม่ลาบอกว่า สิเฮอไปโรงเรียนอีก
ไปละว่าจังน่ะก็สอบเนาะอาทิตย์หน้าก็สอบเลย
และสิได้ขึ้นป.3แล้วดีใจเจ๊แล้วโอ้ยดัว เมื่อวานนี่ล่ะลาเป็นไข้แล้วลากะ มันเยอะนอนมันก็เมื่อยเฮ้ย แต่ว่ามันเริ่มเศร้าแล้ว
มันก็เมื่อยเลยวะ
จ้ะ
เมื่อยเป็นแบบเรือ
มันไม่หืดหอบนี่
ว้ายเป็นหืดหอบเพราะมันโอ้เป็นหลายโรคใช่ไหม
แล้วมันก็เยอะนอนน้ำพร้อม
เป็นหลายโรคแท้
จ้า
แม่นเพื่อนเรามาถ่ายกล้องให้ยายเป็นหลายโรคแท้
เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์สด
มีได้ไลฟ์ซ้ำเอ็ดเราก็ได้ มื่นจังถ่ายเอ็ดเรา
เอาแล้วเราโรงเรียนมาเพื่ออะไรแต่งไทยเนาะ
ตำผ้าตัดเสื้อ
ยายนี่ตำผ้า
ไทย
ตัดโซ่ก็เป็น แล้วก็เอิ้นสร้างเขาเจ้ามาตัดโซ่ และบัดที่นี้น่ะยายก็สิได้นุ่งเสื้องามงามคือจากคุณนายนี่โอ้ตาย
งามคักคือคุณนายนี่
ยัก
คุณนายว่ามีเงินใช้นี่
ก็มีอยู่ได้ละ300 พันหมื่น
โอ้ยคุณนายไม่มีเงินเดือนนี่บ่
แล้วแม่ล่านะก็ได้เงินมาบักหลายหนึ่ง
ได้มาแต่เลย
ยาย
ว่าไปโลดได้มาแต่เลยเงินน่ะ
เอาก็ได้มาพอ100 พันนี่ล่ะ
นั่นล่ะแม่ไปเอ็ดเผยคือได้เงิน
กะแม่ล่านะก็เลยได้อันเงินมาบักหลาย
นั่นล่ะไปเอ็ดเผยจังได้เงินแม่ไปเอ็ดเผือคือได้เงินแม่ไปเอ็ดผีเหลือทำงานผีเหลือ
กะทำงานขายของอาชีพขายของ
ไปแม่เฮ้ยกะรถเว้าให้เพิ่นฟังเราอะ ขายผีเหลือเอา แม่ไปขายผีเหลือ
ขายขนมนางเล็ก
เอ็ดเป็นบ่เจ้าของนะขนม
พ่อแม่พี่น้องเคยเบิ่งบ่จ้า พ่อ
คือมีอัดคลิปเพื่อพี่น้องเบิ่งเนี่ย
ฮะ
ขนมนางเล็ด
นี่เห็น
คือมีถ่ายคลิปเพื่อแหน่ตอนเฮาเอ็ดนะแม่ คือมีถ่ายเพื่อพี่น้องเบิ่งแหน่ งานเอาขึ้นมาเอ็ดเฮ้ย ของเจ้าของเอาไว้ซะก่อน เอ็ดของยายให้มันแล้วซะก่อน โอ๊ย
งามบ่จ้า นี่ เบิ่งหน้ายายละออเนี่ย เบิ่ง
เบิ่งเอ็ดเผื่อเบิ่งฮู้พี่แม่ มีได้ว่าเฮ้ยมา
อันนี้งามบ่จ้า เป็นสีน้ำเงิน งามบ่
สีกรม
เป็นสีผม
สีกรมท่า
สีกรมท่า
นี่มันสีผม
เคยเห็นบ่นี่ สีกรมท่านี่
หูกะโนะ
งามบ่ งามบ่นี่
มันอยู่ในเสื้อละสีนะ
บักเตอร์ยายกะตำเป็นสี บักเตอร์ยายกะตำมีเป็นสี
ปากกายายนะเอาไปเล่นเมิด แต่ว่ามีเห็น
โอ้ย สิว่าหยังตอนนี้นะ
เว้าไป
ฮะ
เว้าไป ว่าหยังก็เว้าไปตั้งเนาะ เป็นนั่นเลย
พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้
ฮ้อนคักแล้วเด้นี่ เหือดแตกแล้วเด้นี่
พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้น่ะ ได้กินข้าวกับเผอ
ได้หยังกินข้าวแลงเนาะ ยายก็ทันได้มีคือกัน
แล้วกะ ละ หาบักเทออีแม่ยังไม่ได้ไปตลาด แล้วกินข้าวสองรอบเผย
เกี่ยวมันร้อน
พ่อแม่พี่น้องอันกินข้าวกับหยังแน่
ได้หยังกินข้าวแลงเนาะมื้อนี้เนาะ
นั่นแหละ อันมื้อนี้นะได้กินสองรอบ ก็คืออันกับอัน
กินข้าวต้มบ่
ต้มไข่
กินแต่ไข่
แล้วกะปลากระป๋องโรซ่า ไปไฮ่ไปนา ซื้อปลากระป๋อง
เอา
ปลากระป๋องมันดีหม่องใด บ่ต้องดังไฟ เปิดฝากินโลด
เขาจ้างโฆษณาอยู่บ่
ก็จ้างตั๊ว
จ้างจักบาท
100 บาท
ปลากระป๋องโรซ่าไม่ได้จ้างโฆษณาเนี่ย ไปหาโฆษณาให้เขา
เอา ไล่เห็นใน ไล่เห็นก็เจ้าร้องกันเด็ดปลากระป๋องอะ แต่ค่ะ
เท่าเลยแล้ว เลขเลย
เก้า
ไป อีก
ปิดคลิปเด้อ เด้อ เอา
เอา หูแม่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
หูกะโนะ ตากะมีเห็นหุ่งน้อยๆ นั่นก็ได้
เอา ยายกะบ๊ายบายติล่ะ
บ๊ายบาย สวัสดี
แล้วเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวไลฟ์สดมาให้จ้า ไลฟ์สดน้องหมาด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กด